บร,รบริษัทดอบ l ิททำอะไรบริษัทดอบดิทเป็นอ e ีคอมเมิร์ซร e ู้จักอีคอมเมิร์มแปลเป็นไทยก็คือเราเป็นบริษัทสตาร์ทอัพที่ทำแอปช้อปปิ้งก่อนหน้านี้ผมเป็นเจ้าของแบรนด์ทําแบรนด์อาหารเสริมแต่ปัจจุบันนี้เราทำแอปช้อปปิ้งทาไมเราถึงทําแอปช้อปปิ้งเพราะเราไม่ชอบการขายแล้วอยากให้ลูกค้าซื้อเองคุณชอบไหมดีไหมถ้ามีลูกค้าซื้อเองโดยที่เราไม่ต้องขาย ชอบหรือไม่ชอบถามก่อนถ้าชอบพิมพ์ชอบมาเลยเพราะว่าเมื่อก่อนผมขายของต้องฮัลโหลต้องโทรอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเหนื่อยแล้วไม่ชอบไม่ชอบคุยกับคนนะก็เลยเฮ้ยทำอย่างไรล่ะเราถึงไม่ต้องขายแล้วให้คนส่วนใหญ่ซื้อกินเองแล้วเรามีไรายได้นะยกตัวอย่างง่ายๆอ่่อ,อาใครเคยซื้อสินค้าในช้อปปี้รั a ดาบ้างเห็นไหมคุณเคยซื้อสินค้าในแอปช้อปปี้รดาป้ะ เห็นไหมเราซื้อเองไม่มีใครโทรมาขายของเราแน่นอนเรากดซื้อเองใช่ไหมเราเจอโค้ดดีๆเจอคูปองดีๆเจอสินค้าดีๆเรากดซื้อเองเลยจ้าไม่มีใครโทรมาขายเรานะเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราไม่อยากเป็นนักขายไปตลอดชีวิตเราอยากสร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาแล้วให้ ลูกค้าเนี่ยซื้อเองให้ยูเซอร์ซื้อเอง,อเองทีนี้นะทีนี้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 ผมก็ลงทุนนะลงทุนเงินเงินส่วนตัวนี่แหละต้องมาลงทุนทำแอปพลิเคชันเป็นต้งผู้ก่อตั้งเป็นั้นผู้บริหารแต่ผมเป็นลูกแม่ค้านะปัจจุบันนี่ผมเป็นลูกแม่ค้าขายไก่พ่อขับสำล้อ ผมเรียนจบแค่มอนหนึ่งไม่ได้เรียนจบสูงอะไรทีนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจว่าแอปช้อปปี้และาซาด้าแอปแอปแอป,แอปลาซาด้าช้อปปี้เนี่ยเขาเนี่ยสร้างแอปขึ้นมาเนี่ยเขาต้องอะไรครับต้องมีเงินมากมายมหาศาลในการทาําโฆษณาเขาไปจ้างดาราจ้างพรีเซนเตอร์เอาไปทกํกรตลาดให้คนติดตั้งแอปเขาคือเอาไปว่าเขามีเงินหมื่นล้านว่าเงินเถอะ เขาก็ไปจ้างดาราทำโฆษณาจ้างพรีเซนเตอร์ทำแคมเปญต่างให้คนโหลดแอปขายสินค้าจัดโปรโมชั่นแจกคูปองให้คนมาโหลดแอปโอเคปัจจุบันนี้เขาเปิดมาประมาณสิบปีนะเปิดมาประมาณสิบปีเขาก็มียอดดาวโหลดโอโหสี่สิบห้าสิบล้านยูเซอร์ทีนี้นะทีนี้ทีนี้ทีนี้เราเนี่ยก่อตั้งแอปดอบลิดมา แต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้มีสินค้าเราไม่ได้ขายสักเบอร์ยันนลรกตอนนี้เราเริ่มจากอาหารเสริมก่อนต่อไปเราก็จะมีเครื่องสอําอางมีคอสเมติกนะเราจะขายอยู่แค่อันนี้อาหารเสริมความงามคอสเมติกอะอยู่ประมาณกลุ่มนี้เราจะไม่ได้เอาปากระป๋องมาขายหรอกเราจะไม่ได้เอารองเท้ามาขายหรอกเราจะเป็นกลุ่มรักสวยรักความงามดูแลสุขภาพต่อไปอาจจะมีครีมมาไว้ในระบบมีเครื่องสอําอางแต่ตอนเนี้เศษแรกเป็นอาหารเสริมโอเคเป็นอาหารเสริม เพราะฉะนั้นดอปลิทเป็นแอปช้อปปิ้งอาหารเสริมที่รวบรวมอาหารเสริมเลียไหมคือเราก่อตั้งแอปขึ้นมาและเราต้องการอะไรรู้ไหมเราต้องการยอดดาวน์โหลดคือยอดคนที่ติดตั้งแอปอะนะเราต้องการยอดดาวน์โหลดเราก็เลยต้องการคนมาติดตั้งแอปเยอะๆเ,เราก็เลยเลือกทำการตลาด a f f i l i a t e Market i n g คุณลองคิดดูว่าในปใน,ในโลกเราเนี่ยคนที่ใช้มือถือเนี่ยแทบจะทุกคนถูกไหมปัจจุบันนี้คนใช้มือถือประมาณห้าพันกว่าล้านหกพันกว่าล้านคนนะที่มีมือถือดอบลิทเนี่ยเราเปิดเฟสแรกก่อนนะตอนนี้จะมีลาวพม่ากักมพูชาลแล้วก็ไทยดอบลิทเป็นแอปช้อปปิง้งเพราะฉะนั้นทุกคนที่จะสร้างไรายได้ที่นี่คุณมีแค่หน้าที่เดียวคือถ้าคุณอยากจะมีไรายได้มาสร้างยอดดาวน์โหลด ไม่ใช่มาขายของไม่ใช่มาเปิดบินไม่ใช่มาสต็อกถ้าคุณอยากสต็อกไม่ใช่แบรนด์นี้มีเยอะแยะถ้าคุณอยากเปิดบินก็มีเยอะแยะไม่ใช่แบรนด์นี้ถ้าคุณอยากขายของก็ไม่ใช่แบรนด์นี้แต่ถ้าคุณอยากช้อปปิ้งอ่ะที่นี้ยมีเข้าใจไหมถ้าคุณอยากช้อปปิ้งคุณซื้อเลยนะถ้าคุณอยากรายได้อยากมีรายได้